เป็นตัว concept art ของตัว Black Widow ครับ movie เนาะงั้นเรากำ
ว่าจะมีอะไรบ้างนะ
ลังพัฒนากันอยู่กำลังทำกันอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้วนะฮะ
ครับ
กับกองของเล่นตรงหน้าเรานะฮะแล้วก็พี่ไมค์จาก
<laughs>
Toylaxy
ครับผม
กลับมาอีกแล้วนะครับกับชุดของเล่น
ครับ
Avenger
Endgame ครับก็เนี่ยฮะเอา
นะฮะ
wave 2มา wave 1บวก wave 2เนอะก็เอามาให้ทาง บีมตีลังกาดูหนัง รีวิวนิดนึง
ถ้าใครไม่รู้
อืม
wave แรกเราเป็นไงเราขึ้นให้ครับสักที่เนี่ยครับไปดูได้เดี๋ยวไปดู
อืม อืม
wave เก่านี่คือพูดถึง wave 2ฮะหลังที่คลิปแรกนี่ประสบความสำเร็จในการที่โดนดิสนีย์บอกว่ามึงพูดเยอะเกินไปนะ
อืม <laughs>
นะครับคลิปนี้เราก็เลยไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าหนังมันฉายแล้วครับ
อืมใช่ใช่
นี่คือ wave 2ที่เป็น wave ที่จะเห็นตัวละครมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวไปดูแต่ละตัวได้ไหมว่าแต่ละตัวเป็นไงบ้างครับ
อ่า ได้
เอาตัวไหนก่อน
เอาตัวไหนก่อน
เอาใกล้มือการกัปตันมาเวล
กัปตันมาเวล
นี่คุยกับพี่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ยากที่สุดเยอะที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่า
ระวังนี้
ตอนเวอร์ชั่นแรกที่เห็นเนี่ย ตรงพลังของกัปตันมาเวลเนี่ยจะเป็นสีส้มล้วนเลย แต่ว่าอันนั้นนะคนก็คือหาแล้วนะคนก็เฮ้ยอยากได้อยากได้อะไรเงี้ย ทีนี้ทางพี่ก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อคนอยากได้เอฟเฟกต์งั้นเดี๋ยวรอดู wave 3 wave 4เอฟเฟกต์เต็มเลย
คือไม่อยากนิ่งๆนะ
เอออยากได้เอฟเฟกต์อะไรเงี้ยทีนี้ ตัวเนี้ยมีการเปลี่ยนเพราะว่าทางมาเวลเขาอยากให้เขาบอกว่าพลังของ กัปตันมาเวลเนี่ยเขาเรียกว่า Proton Blaster เออ ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นสีส้มเขาบอกว่าพอเป็นสีส้มเนี่ยเดี๋ยวมีภาพ insert ให้ดูของเก่า ที่มันเป็นสีส้มเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการระเบิดเกินไปมันเหมือนไม่ใช่พลังอ่ะเหมือนคุณระเบิดอ่ะก็เลยต้องปรับเป็นแซมสีฟ้าเข้ามานะครับสีฟ้าอ่อนไล่ขึ้นมาจนอันเนี้ยครึ่งพึ่งผ่านว่าเอ้ยโอเคแล้วดูเป็นพลังทีนี้จุดที่2ก็คือพลังตรงมือนะครับถ้าเห็นเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยจะเป็นสีเขียวๆแต่ว่าอันเนี้ยมาเวลบอกว่าเฮ้ยต้องเป็นสีฟ้าเพราะโปรตอนเนี่ยถ้าเราดูในหนังจริงๆเนี่ยมันเป็นสีฟ้า
อ๋อ
แต่ถามว่ามาเวลได้ส่งให้เราดูไหมไม่ครับเราต้องไป cap เอาเอง
ว่าฟ้าไหน
คือมัน คือมันยากมากๆอ่ะกับการที่เราจะหา reference นะครับแต่สุดท้ายเราก็เจอเนาะแล้ววิธีการเราก็ทำเป็น A B C D ให้เขาดูแล้วว่าเขาอยากได้แบบไหนแบบไหนที่มันตรงมากที่สุดนะครับ แล้วข้อที่3ที่ยากก็คือ ที่มีการเปลี่ยนก็คือตรงสะโพกของกัปตันมาเวลซึ่ง ทางมาเวลเนี่ยเขาต้องการให้สะโพกเนี่ยไม่ได้มี curve มากนักนะครับเพราะว่าต้องเป็นผู้หญิงที่ strong ไม่ได้เซ็กซี่นะฮะก็เลยออกมาประมาณนี้
ไม่เข้าใจคือหมายถึงว่าห้ามเอวคอดเหรอ
เออคืออย่างนี้ คือถ้าเป็นภาพยนตร์เนี่ยเขาไม่ได้อยากสื่อออกมาให้มันเป็นแบบเหมือนแบบเซ็กซี่อ่ะ เขาอยากให้มันดู strong มากกว่าดูแบบเป็น ไม่รู้สิแต่คือห้ามเซ็กซี่อ่ะ <laughs> ก็คือก็เลยต้องปรับเอวกันนานเลยนะฮะแล้วก็หน้าเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำยากมากๆอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกได้เลยว่ายากตั้งแต่ลงสี นะฮะจะเห็นสีนะครับอ๋อต้องระวังนิดนึงเนาะอ่ะมันเป็นสีเนี่ย metallic ทั้งตัวนะครับตั้งแต่สีแดง โรงงานของเราต้องไล่สีพลังขึ้นมานะครับจนกระทั่งพลังตรงนี้แล้วพลังนี้ถอดออกได้ด้วยนะ
อ๋อเป็นแบบมือธรรมดา
ใช่แต่ว่าถ้า production จริงน่าจะ seal ปิดเลยอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวทำหักกันนะครับ นี่ฮะกัปตันมาเวลก็ยากที่สุดแล้วใน wave 2นะครับ
มันยากเพราะมันต้องต่อกับไฟด้วยป่ะ
คือจริงๆอ่ะจริงๆ
หรือว่า ยืนมันง่ายกว่า
จริงๆแล้วเนี่ยเอาง่ายๆถ้ายืนเฉยๆมันง่ายกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าทำเฉยๆโลกไม่จำถูกไหม เราต้องทำอะไรที่มันแบบว่าแบบ ดูแบบเอาง่ายๆดู action น่ะเนอะมันแต่สไตล์ Toylaxy ต้อง action อยู่แล้ว ทีนี้ความยากของมันจริงๆแล้วมันอยู่ที่การลงสีบีมคือ สีเนี้ย คุณต้องหล่อใสให้เป็นสีนี้ก่อน
อืม
แล้วคุณค่อยไล่สีให้มันจางลงมาเป็นแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยคือความยากเหมือนคุณนะเนี้ยต้องเป็น PVC ใสมาก่อนสีส้มแล้วคุณต้องไล่สีฟ้าแล้วคุณต้องทำให้มันเหมือนลูกแก้วแบบเนี้ย โหด
โหแค่ฟังก็โหดแล้ว
<laughs> ไม่แต่ว่าคือจริงๆแต่เราก็ภูมิใจนะครับเพราะว่า พอ Toylaxy เราผ่าน wave แรกมาแล้วเนี่ยเรามีการ พัฒนาทีมงานพัฒนาโรงงานอะไรพวกนี้เรามั่นใจว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วสำหรับงานที่มัน advance มากขึ้น นะครับงานที่ทำให้เฮ้ยต้องสวยจริงเนาะ ประมาณนั้นเลย
รู้นะว่ามีเป็นสีสีอย่างเงี้ยมัน
ใช่ก็เนี่ยอ่ะดูการไล่สีของ
ยากกว่าเยอะ
wave แรกของ Iron Man เห็นปะ นี่คือ PVC แล้วนะ เนี่ยต้องใส่อย่างนี้ เห็นไหมฮะ เนี่ยความยากเนี่ยไล่เนี่ยไล่สีดำเห็นปะ
มา
โหด
ตัวต่อไปที่บอกว่าต้องมีเปลี่ยนสีด้วย
<laughs> อ่ะ
War Machine
War Machine นะครับ ก็จริงๆ War Machine เนี่ยมันไม่ได้ยากตรงเรื่องสีมากนัก แต่ความโหดของ War Machine คือเรื่องของโม เพราะว่า War Machine เนี่ยจะเห็นว่ามันมีเป็นหุ่นยนต์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ มันไม่ได้ออกมาเป็นร่างกายแบบนี้เนาะ detail ของเกราะด้านในตรงเนี้ย แค่เกราะของ War Machine ตรงเนี้ย ใช้4โมประกบกัน4โมประกบปุ๊บปุ๊บปุ๊บถึงจะออกมาเป็นหน้าอกของมันได้อันหนึ่ง
อ๋อ
ฉะนั้น
มันมีหลาย
อันเนี้ยเพราะว่า
หลายชั้นนะ
อะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าคุณทำเป็นโมเดียวแล้วมาประกบ มันทำให้ detail ไม่ได้ และมันจะมีรอยต่อ แต่อันเนี้ยปึ้งมันจะเห็น detail ครบเลย เพราะมัน4โม ผมเห็นโมแล้วโห เงินทั้งนั้น <laughs> เนาะตัวเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เราก็คือตัวเนี้ยโมมันเยอะนะฮะ แต่ action อะไรเนี่ยเราว่าดีแล้ว ทีนี้เรื่องสี สีที่เป็น metallic สีให้มันเป็นสีด้านอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ยาก อันเนี้ยโรงงานก็พัฒนา skill ขึ้นมาจนทำได้นะครับ มีจุดหนึ่งที่มาเวลเปลี่ยนก็คือเรื่องของลูกตาด้านใน ตอนแรกมันเป็นสีส้มกับสีแดง เขาเปลี่ยนเขาขอให้เป็นสีแดงและสีขาว มันละเอียดขนาดนั้นเลย จริงๆ คือ
นี่คือพยายามจะนึกว่าในหนังมันแดงขาว
เราไม่มีทางเห็นหรอก จริง ๆคือ
แต่เขาเห็นนะ
ใช่เขาคือเขารู้ไงว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น
ตัวต่อมาเดี๋ยวตัวที่เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นแล้วทึ่งเหมือนกัน
อืม
ฮอกอาย
Hawkeye คือจริงๆ Hawkeye เนี่ย ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีความโหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าเราแค่ต้อง engineer ตรงธนูให้ดีนะครับ เราเปลี่ยนหลายรอบมาก เราเปลี่ยนตั้งแต่เราจะใช้เป็นพลาสติกเลยไหมช่วยให้ความง่าย แต่สุดท้ายเรารู้แล้วว่ามันแตก สิ่งที่เราทำก็คือ เราก็ต้องไปออเดอร์เชือกมา แล้วก็ผูก ซึ่งโหดกว่าเดิมอีก
เองเลย
แต่เพื่อความคงทนไง แล้วก็ความยากของ Hawkeye เนี่ยไม่มีอะไรครับ สีทองทำยังไงให้ทองดูเงา
เออ
แค่นี้เอง ตัวเนี้ยนะ แค่นี้ ตัวนี้แค่นี้เลย แต่คือตัวเนี้ยผมว่าเป็นตัวที่มันเท่มากๆแล้ว มันเข้าคู่กับBlack Widow ได้ดีมากๆ
คือจริงๆนะผมก็นึกตอนแรกผมคิดอะว่ามันคงไม่มีไอ้เชือกหรอกเพราะเราเห็นของเล่นเนี่ยมันก็ต้องไม่มีเชือกไม่มีเชือกมันจะอยู่ได้ยังไงแต่มันมี
มีมันต้องมี
แล้วอย่างคือเห็นว่าข้างหลังอะเมื่อกี้ผมไม่ทันสังเกตหรอกมันแบบ detail แบบปลายธนูวิ่งลงสีอะ
ใช่
หัวปลายธนูคืออันนี้เดี๋ยวขึ้นรูปเหมือนเดี๋ยวมันมีรูปข้างหลังเดี๋ยวผมซูมให้แล้วกันว่าข้างหลังอะธนูมันยังมีแบบว่าหัวธนูอะให้เห็นในหนังอะว่ามันแบบ
ได้ได้ได้ ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้แค่เสียบไปแล้วแบบมีแต่ที่ปิดทั้งหมดไง
ใช่ครับ ก็คือจะบอกได้เลยว่า ตัว Hawkeye ตัวนี้ผมชอบมากๆนะ
อืม
คือแต่มันก็ทำยากแหละ คือจะบอกว่าการทำงานชิ้นเล็กอย่างเนี้ย จริง ๆ แล้วมันลงสียากกว่าชิ้นใหญ่นะ
อืม
เพราะมันเป็นจุดเล็กๆ อย่าง wave หนึ่งกัปตันอเมริกาอย่างเงี้ย โอ้โหตาแม่งกระดิ่งนึงนึกออกปะจิ้ม <laughs> เนอะฉะนั้นก็เนี่ยแหละฮะ แต่เราก็พยายามทำให้ทุกคน happy เนอะไปตั้งบนโต๊ะทำงานตั้งอะไรได้ก็มีความสุขนะครับ
อืม มา Ant-Man ก่อนเถอะ
Ant-Man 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 นี่ผมอยากเท้าเกริ่นนิดนึงนะฮะสำหรับ Ant-Man ตัวนี้นะครับ
ผมช่วยถือให้
เออ คือ Ant-Man ตอนแรกเนี่ย เราอยากที่จะทำให้มันเหมือนกับเป็นแบบ ขยายร่างตั้งแต่เล็กยันใหญ่
เออใช่ผมจำได้พี่เคยส่งรูปให้ผมขยายร่างนะ
เออใช่ใช่ใช่ แต่เราพยายามทำหลายเวอร์ชั่นให้มาเวลดูแล้ว สุดท้ายมาเวลบอกว่า อย่าเลยทำอย่างนี้แหละ เพราะสุดท้ายมันเหมือน Ant-Man สามตัวนึกออกปะถึงแม้ว่าเราจะทำแบบตึ้งๆ
อ๋อ
แล้วมีเส้นมีอะไรพวกเนี้ย แต่เขาบอกว่า อย่างนี้แหละดีแล้ว เพราะไม่งั้นมันก็จะเหมือน Ant-Man แม่งมีอยู่สามตัวสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมฉะนั้นเราก็เลยอ่ะเหลือเป็น simple แบบนี้ แต่ตัวเนี้ยที่ยากไม่ได้อยู่ที่อะไรเลยครับ อยู่ที่การทำสีเงินให้เป็นสีเงิน
ยากไหนพี่สีเงินให้สีเงิน
เท่านั้นเอง คือกว่าคุณจะผสมให้ได้แบบเนี้ยกว่าคุณจะทำให้มันได้ประมาณเนี้ย มันต้องผสมสีเงินหลายแบบมาก เนาะสีเงินแบบ มันมีเงินด้านอะเงินด้าน
อ่า
เงินเงา อย่างเงี้ยเห็นปะ ฉะนั้นไอ้พวกนี้แหละคือยากการลงสีคือสิ่งที่ยากที่สุดแต่ Ant-Man ตัวนี้ผมว่ามันสมบูรณ์ด้วยตัวมันเองนะถ้าดู detail ต่างๆดูแบบกระโปรงกระเป๋าอันเนี้ยอะบอกได้เลยว่าอันเนี้ย ไม่ใช่ชิ้นรวมนะเข็มขัดนี่แยกชิ้นนะ ฉีดแยกชิ้นนะไม่ได้แบบมารวมกัน นี่แหละคือความโหดของมัน
จริงๆงานพี่ก็โหดมาแต่ wave แรกก็ละผมเห็นกับ
เฮ้ย
ไอ้กับกัปตันอเมริกากระเป๋ามันอะ
แต่ wave 3 wave 4โหดกว่านี้นะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายของ
อ่ะ Black Widow Black Widow
wave ปะ Black Widow
ใช่ตัวท้ายของ wave
ผมจำได้ว่าข่าวที่แล้วคุยกับพี่อะเรื่องทรงผมอะมันมาทรงไหนทรงไหนแน่
ใช่อุ้ยตายแล้วนี่พี่ลืมไปเลยนะจริงๆ Black Widow เนี่ย Black Widow เนี่ยนะ ตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า ทรงผมตอนแรกเนี่ยโผล่มาแบบใหญ่มากข้างบนเหมือนกับคุณหญิงสมัยก่อนที่ชอบทำผม
ตีโป่งอะตีโป่งอะ
ตีโป่งตีโป่ง มาเวลก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันตีโป่งเกินไปหรือเปล่าก็เลยย่อลงมาทีนี้ ย่อลงมาไม่พอนะครับ การแต่งหน้า Black Widow เนี่ยโหดมากฉะนั้นตอน mass production เนี่ยคือลงสีโหดเลย อายไลเนอร์ตรงนี้เนี่ยมีการปรับให้บางลงทำหน้าไงให้ Black Widow น่ารักให้ได้และดูเซ็กซี่นิดๆอันนี้ยากจริงๆทีนี้
โคตรแห่งความนามธรรม น่ารักได้และเซ็กซี่นิด
คือไม่ บีมคือที่พี่พูดให้ฟังเนี่ยคือสิ่งที่มาเวลเขาคอมเมนต์มาคือประมาณนี้นึกออกปะ ตา Black Widow ก็เปลี่ยน สการ์เลตโยฮันสันตาสีเขียว
ๆอืม
ตอนแรกพี่ก็สีฟ้าเลยครับนึกออกปะคือเราไม่รู้ไง ทีนี้ มาที่สีผมบางตอนแรกสีผมนี่สีแดงแป้นเลยนะคือเอาง่ายๆเราดูในหนังอะ
อืม มันแดงหมดเลย
มันก็แดงถูกปะล่ะคือแต่จริงๆเขาบอกมันคือส้ม และที่โหดที่สุดคือไฮไลท์ตรงเปียครับ
อืม
มาเวลบอกว่าไฮไลท์ตรงเปียต้องเป็นสีบรอนซ์ บรอนซ์นี้กับสีส้มเนี้ยผมทำ A B C D ให้มาเวลดูด้วยว่าอันไหนคือถูกที่สุด นี่คือความโหด และความโหดอีกอย่างหนึ่งอีกสองอย่างก็คืออย่างหนึ่งก็คือตรงสะโพกเหมือนกัน ทำไงก็ได้ให้มีความ curve น้อยลง
อืม
แล้วก็เราก็มีปรับหมุนอาวุธตรงนี้เพราะเวอร์ชั่นเก่ามันจะเป็นอาวุธมันจะหันมาอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
เนี่ยแหละคือความโหดของ Black Widow แล้ว Black Widow เนี่ย ถ้าดูดีๆเส้นตัดจะสวยนะ เห็นนะเส้นตัด
อืม
ก็เป็นชุด Black Widow นั่นแหละครับแต่เดี๋ยวเราดูของ Black Widow Movie กันนี้
อ๋อ ดูไม่ได้จริง อ่ะ
ดู
อ๋อ
นี่มีตัวละครนี้
อ๋อ
คือตัวเซตแรกที่เรา
มี
เห็นกันใน trailer เนาะ
อ๋อมีสี่ตัว แต่ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่แหละ มันมีอะไรแปลก
สวัสดีครับนี่ชื่อบาแดงนะครับเป็น Art Director ครับคอยดู Direction ให้กับของทาง Toylaxy ครับผม
ๆ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่คร่าวๆก่อน
พวก Fan Art ครับ
เออ
ตอนแรกรู้ว่าได้ทำตัวนี้เป็นไงตอนแรกรู้ว่าทำอเวนเจอร์ช็อกไหมเครียดไหมกดดันไหม
ไม่จริงจริงๆก่อนหน้านี้Toylaxy ได้มาก่อนแล้วเนาะที่ทำของพวกของ
ใช่
Marvel เนาะตั้งแต่พวก
อืม
Iron Man เห็น style guide ตอนแรกนี่ก็ตื่นเต้นตกใจเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราใฝ่ฝันเหมือนกันเนาะว่าอยากทำพวก
อืม
งานที่เป็นดีไซน์เกี่ยวกับของพวก Marvel พวกอะไรเงี้ยที่เป็น
อืม
สิ่งที่คนรู้จักมาแบบโอ้โหหลายสิบปีมากเลยรู้จักมาตั้งนานแล้วที่ได้ทำออกมาให้เป็นแบบสิ่งที่จับต้องได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เอานี้
แล้วงี้พี่ก็ดูหนังสนุกไหมรู้หมดแล้วเนี่ย
ไม่เอาจริงนะเอาจริงคือทางของดิสนีย์มาเวลเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาแค่ประมาณนึงเนาะแบบให้ style guide มาคือเราก็ต้องแบบมานั่งดูแล้วก็ ไม่ได้บอกหมดอะคือของดิสนีย์เขาค่อนข้าง security เรื่องแบบว่าข้อมูลเรื่องความลับอะไรเงี้ยเพื่อเป็น style guide
อืม คือตอนแรกได้ลิขสิทธิ์เลยเราได้ Infinity War เออ
ตอนนั้นทำอะไรนะตอนนั้นยังไม่ทำ
ตอนนั้นคือ
ตัวนั้น PVC
เราคิดว่าเราทำไม่ทัน
อ่า
เออเราก็เลยแบบ รอหนังออกมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะข้อมูลเราน้อย
อ่า ใช่ แล้วตอนอิน
แต่เขาออกแบบหมดเลยนะ
ออกแบบมาก่อนแล้วไงคือตอนนั้นคือออกแบบต้องออกแบบมาก่อนแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือของการออกแบบคือข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเราไม่ได้ดูหนังก่อนไงคือมันมีความยากตรงเนี้ยคือส่วนใหญ่เวลาเราออกแบบอะไรถ้าเราดูหนังเราอินใช่ไหมเราจะออกแบบได้
อืม
อืม
คือแบบตัวนี้มันต้องท่าอย่างนี้ตัวนี้มันซีนอย่างนี้ action อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยเราไม่มีข้อมูลในหนังก่อนเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูว่าใน
อืม
style guide เนี่ยเขาเป็นภาพนิ่งๆมาใช่ไหมเป็นตัวละครอย่างสมมติธานอสมายืนเป็นภาพอย่างนี้เราก็ต้องตีความว่าธานอสในภาคเนี่ยออกมามันจะต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบ ไม่ใช่แบบใช้พลังแบบต่อยเหมือนฮักอะไรเงี้ยคือธานอสเราก็ต้องตีความว่าอ่ะตัวนี้มันมาแบบเท่ๆเว้ยหล่อๆเพียวๆหรืออะไรเงี้ย เราก็ต้อง
งั้นแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนงั้นหมายความว่าเขาพูดมาแล้วแต่ผ้าทุกอย่างอ่ะพี่ต้องไปจินตนาการเองว่า
จินตนาการใช่
อืม
มันอ๋อตัวนี้มันต้องปล่อยพลังนี้ตัวนี้มันต้องง้างนี้ต้องวิ่งอย่างนี้ต้องเง้งลอยอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ย แล้วเราก็ต้องไปดูตามที่ต่างๆว่าเขาเหมือนแบบเดาว่าทิศทางของเรื่องมันน่าจะเป็นยังไง เงี้ยผู้กำกับคนนี้เป็นน่าจะ
อืม
โอ้
กำกับแนวนี้อะไรเงี้ย
ถึงขั้นต้องไปดูว่าผู้กำกับทำยังไงเลยเหรอ
ใช่เราต้องกลัวเราต้อง research ไงเราต้อง research ว่ามันทำยังไงไงว่าแล้ว
เออเออ เออเออ
อ๋อ
ธานอสตัวเนี้ยมันน่าจะออกมายังไงเพื่อที่จะดีไซน์ออกมาได้เงี้ย
คืออย่างนี้อธิบายทุกคนก่อนคือของเล่นมันไม่ได้แบบว่าแป๊บแป๊บผลิต
ใช่
ใช่มัน
ใช่
เนี่ย
ต้องวางแผนกันมาหลายต่อหลายเดือนในก่อนจะออกแบบนู่นนั่นนี่กว่าจะแบบให้ออกพร้อมกับหนังได้มันใช้เวลาเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยดูกูรอดูตัวอย่างก่อนนะมันไม่ได้มัน
อืม ถูกต้อง เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องทำมาก่อนแล้วเขาก็ style guide ที่พูดมาก็คือ ไม่บอกอะไรเยอะมาเป็นข้อมูลด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องมานั่งปั้นแล้วก็ส่งให้เขาดูเขา
อืม
อ่า
โอเคไหมถ้าเขาไม่โอเคเขาบอกให้เราแก้เราก็แก้กลับไป
คือขั้นตอนทุกอย่างขั้นตอนเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากบาแดงก่อนไม่ว่าใครออกแบบก็ตามเนอะ บาแดงก็จะต้องมาดูสุดท้ายว่าเฮ้ย compose เป็นยังไงนู่นนี่นั่นเป็นยังไงก่อน ส่งให้ทางมาเวลดู แล้วถ้าเป็นในแง่ของหนังเนี่ย มันไม่ใช่แค่ส่งแค่แบบ ให้มาเวลดูนะ มันจะยิงตรงไปที่ Marvel Studio อีกทีหนึ่ง มันคือ 2 ขั้นตอนนึกออกไหม ฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยหนังเนี่ย ซึ่งเขาซีเรียสด้วยเนี่ย มันเลยเป็นขั้นตอนอะไรที่แบบเราต้องละเอียดละออมากอะ่ะ
อืม
พอส่งครั้งหนึ่งเราก็จะเสียเวลาประมาณสักเกือบ2อาทิตย์อย่างเงี้ย และเนี่ยก็นับไปสิขั้นตอนการพัฒนา develop ตั้งแต่ 2D 3D
อืม
ยันจนไปถึง mass production เนี่ย คุณต้องมีไทม์ไลน์เกือบ 7-8 เดือน คุณจะทำทัน
อืม
นี่คือความโหดของของเล่นฉะนั้นถ้าเกิดมันช้านิดนึงก็ให้อภัยกันนิดนึงนะ
อืม อ่า
<laughs> ก็เหมือนเดิมเนอะก็มีคำถามไหมครับบีม
ไม่มีครับแต่ว่าเรื่องผู้ที่แคร์เนี่ยผมก็ดูผมมีชุดนี้อยู่ที่บ้านก็ยังเห็น wave หนึ่งก็ยังเห็นว่ามัน detail มันดีจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดอวยเพราะเชิญมานะแต่เราเห็นของจริงเราก็ยอมรับว่าเออมันใช่อ่ะมันริ้วรอยทอในคุยกันตั้งแต่เทปแรกมันก็
อืม
detail จริงๆแล้วมาเห็นของจริงแบบใกล้ๆที่ wave สองทีก็รู้สึกว่าเออมัน detail ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มั่วรอยเล็กๆข้างหลัง <laughs> ไม่ฉี่เนี่ยยังมีเลย
อ่า
คือโอเคก็นะก็เดี๋ยวฝาก wave 2เนอะ
อืม
เดี๋ยวจะโชว์เซอร์ไพรส์ wave 3 wave 4หน่อยไหมนิดๆหน่อยๆ
อ่า อืม
อ่า
เนอะ
ได้ได้
อาจจะก็ฝากนิดนึงในรายการบีมก็คือ
ราคา อะไรมี
ก็คือก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ทุกคนก็รอ wave 2มานานนะฮะ ก็จะบอกว่า wave 2เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ทาง Toylaxy เราก็ส่งฟรีเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ รับประกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครดูตามเพจเนาะจะเห็นว่าสีตัวนี้มีปัญหานู่นนี่นั่นมีถลอกเดินมาหาเราที่พันทิปเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ หรือไม่เราก็สามารถแต่งเติมสีเปลี่ยนอะไรให้คุณได้นะครับ แล้วก็ที่แน่ๆก็คือ wave 2เนี่ยเอฟเฟกกับ accessory เนี่ยมันเยอะขึ้นมากๆนะฮะ โดยเฉพาะกัปตันมาเวล ฮอกอายทุกตัวของ wave 2เนี่ยทำยากกว่า wave 1เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ลงสีเอยแต่งหน้าผู้หญิงเอยอะไรพวกนี้โอ้โหคือ เรายอมรับเลยว่าตอนนี้โรงงานเราเก่งขึ้น เราก็เก่งขึ้นด้วยแต่ต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ฉะนั้น wave เนี้ย เราก็น่าจะแพงขึ้นมานิดหนึ่งก็ง่ายๆครับ wave นี้นะฮะราคาปกตินะครับของทุกตัวก็คือ Black Widow เนี่ยจะอยู่ที่ 1,590 Hawkeye Ant-Man จะอยู่ที่ 1,690 War Machine กับกัปตันมาเวลจะอยู่ที่ 1,790 แต่ เพื่อ ให้แฟนๆ Endgame นะครับ ได้สะสมแล้วก็แฟนๆที่ติดตาม Toylaxy มานะฮะ 299 ชุดแรก ทั้งชุดเนี่ยของ wave 2เนี่ยจากราคาเต็ม 8,550 จะเหลือเพียง 7,050 บาทเท่านั้น
อืม
ซึ่งแพงกว่า wave แรกแค่ 1,000 บาทเท่านั้นครับ คุณก็ได้ wave 2ไปเลย แล้วก็ใครที่มี wave 1และ wave 2พอ wave 3 wave 4ออกมาก็จะมีโปรดีๆแบบนี้เหมือนกัน
อืม
299 ชุดแรกเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ในราคา 7,050 บาทเท่านั้น ลดลงมาตั้ง 1,500 บาท ก็รายการนี้คลิปออกก็น่าที่จะ ซื้อที่หน้าเว็บได้เลยเนาะ
เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แรกครับเดี๋ยว pin ไว้ให้ครับ
ใช่ ใช่ ก็เหมือนเดิมครับ ก็เรา Toylaxy เราก็ทำเว็บนี้ขึ้นมาก็ด้วยใจเนาะ
อืม
แล้วก็ไหนๆก็ บีมตีลังกาดูหนังอุตส่าห์มา แล้วก็แอบให้ดูนะครับแสดงให้ดูตัวไหนสักตัวหนึ่งของ wave 3 wave 4
เว็บสามเหรอ ให้ดูตัวไหนดี มันมีหลายตัวเหมือนกัน
<laughs> อ่ะ ก็อันนี้เป็นรายการ
ทอหน้าไหมทอหน้า
ทอนั่งเหรอ ทอนั่งเหรอ
อืม
อ๋อ ขอทอนั่งเหรอทอนั่งเหรอ เฮ้ยนี่ไม่เคยเปิดรายการไหนเลยเนี่ย
โอ้โห อันนี้ถึงขั้นว่าคือจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเล่าก่อนมันมีหลายตัวมาก1 2 3 4 5 6 7 อ่ะเอาเนี้ย7ตัวแล้ว
เลือกไม่ถูกเลยเลือกไม่ถูก อืม
แล้วผม spoil นิดนึงว่า7ตัวเป็นตัวที่พีคทุกตัวใช้คำว่าพีคทุกตัว
อ่ะก็เราก็ให้ดูทอนั่งกันนิดนึงนะ
อ่า
ก็เฉพาะตีลังกาดูหนังเลยนี้
เดี๋ยวผมอัพให้
คือแต่เรียนอันนี้ว่าอันเนี้ยมันเป็น prototype เนอะ
อ่า
มันยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับแต่ approve กับ Marvel แล้วก็จะมีใครที่ชอบโบรทอนะฮะก็ตัวเนี้ยรอได้เลยเนาะ
อืม
<laughs> แล้วก็ถ้า แฟนๆทอหน่อยนะ
แฟนทออ่ะแฟนทอ
ก็ คนที่รักชอบทอนะครับก็จะมี นี่
นี่จะเป็น movie scene นะครับ
movie scene นะฮะเป็นช็อตไหนครับ
เป็นช็อตที่ตอนทอเนี่ยชาร์จพลังส่งไปให้ไอรอนแมนแล้วไอรอนแมนก็จัดธานอส
นะที่ชาร์จเนี่ย
อ่า
ถือค้อนสองค้อนนะครับอันนี้นะฮะก็อันนี้อาจจะเห็นหลุมเหลิมอะไรพวกนี้คือต้นแบบเนาะเราก็ตัวจริงกำลังปริ้นอยู่นะครับตัวจริงปริ้นอยู่นะ
style guide นี่เคยมีทออ้วนหลุดมาไหมตอนก่อนแรกมีปะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยอะไม่มีเลย
โอ้ยบีมใครจะไปตรัสรู้ไม่
<laughs> มันมาถึงปุ๊บมัน
มี แต่ว่าพอหลังหนังออกไปเนี่ย มันมี style guide ส่งมา
อืม
มีแล้วก็จะมีชุดอย่างเงี้ยให้เราดูเนาะ แล้วก็ สักตัวหนึ่ง
สักตัวหนึ่ง
อ่า
ก็เป็น iconic นะครับ
iconic ตัวนี้ ทุกคนน่าจะ
Tony Snap นะฮะก็ wave 3เนี่ยจะเป็นฐานของแต่ละตัวแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวรอดูฮะว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วเป็นตัวแค่ต้นแบบเท่านั้นเองแล้วก็มา บีมอุตส่าห์มาเชิญฮะมาในให้เราอยู่ในรายการก็โชว์ให้บีมเขาดูหน่อย
อ่า
เนาะก็จะมีตัวนี้นะครับ
เอาว่าผมบอกอย่างนี้แล้วกันว่าทุกฉากจำในตอนสุดท้ายที่มันเป็น Final Battle อ่ะมันมีอยู่ตรงนี้หมด มันมีอยู่ตรงนี้หมดถ้าคุณได้ถึงฉากไหนเอ๊ะฉากนั้นจะมีไหมผมบอกว่ามี
<laughs>
อืม
เพราะฉะนั้น
มีหมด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 
มีหมดจริงๆ แล้วตัวละครที่ยังไม่เห็นก็จะได้เห็นอยู่ในนี้นะครับต้อง
มีหมด ใช่ใครที่ถามมาว่าทำไมไม่มีตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นก็ เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
อืม
คือ มันก็เป็นความตั้งใจของเราอะเนอะมาแดงใช่ไหมที่เราอยากที่จะคือ
อืม
Endgame ก็เป็นหนังอันดับหนึ่งอะเนอะ แล้วเราก็เป็นแฟนๆอยู่แล้ว
ใช่
เราได้สิทธิ์ทำครั้งหนึ่ง ไม่ได้มีบริษัทหลายๆบริษัททำของเล่นในโลกนี้ก็ไม่ได้มีทำได้ทั้งหมดเนาะ
ได้ทั้งหมดอ่า
เราก็เป็นบริษัทไทยและบริษัทเล็กๆที่ได้ทำเงี้ยเราก็มีความตั้งใจที่ว่า
อืม
เอาให้ครบอะ
อืม
wave 4รวมทั้งหมดมันจะมีเกือบ22ตัว
ใช่
เนาะ เราก็อยากให้ทุกๆคนที่เป็นแฟนเราหรือแฟนหนังหรือใครก็ตามมีเซตเนี้ยขอให้ครบเถอะ
อืม
ผมรับรองเลยว่ามูลค่ามันจะมหาศาลมากในอนาคต เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นแบบผลิตทีเป็นแสนเนาะ
อืม
เต็มที่เราก็อ่ะ 2,000 5,000 นะครับ
อืม
อาจจะอ่ะหมื่นอะไรเงี้ย แต่ว่า
อืม
สุดท้ายเราก็พยายามจะ limit ให้มันน้อยนะฮะ
อืม
ถ้ามีเซตเนี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สัญญาเนอะก็ เนี่ยโชว์นิดนึงก็ เอฟเฟกต์มาเต็มเนอะมีสายฟงสายฟ้านะเนี่ย
อืม นี่เป็นอะไรที่หลายๆคนก็อยากได้อืมอยากได้
ใช่ก็เราเห็นตั้งแต่กัปตันมาเวลนะครับเราก็เลย
อืม อืม
ใส่แม่งให้หมดเลย
อืม
นะ ประมาณนี้
มานี่ครับ
โอเค
แล้ว หนังเรื่องไป Black Widow นี่เขามี style guide เข้ามาบ้างไหม
อ๋อ มีก็ตอนนี้เราก็ออกแบบอยู่นะครับ อยู่ในขั้นตอนออกแบบแล้วก็ เราก็คาดหวังว่าซีนที่เราเลือกเนี่ย มันจะเป็นซีนที่ถูกต้องใช่ไหมป้าแดง
ต้องให้กูรูไหมให้กูรู เดา
ดูยัง
ให้หน่อยอะไรเงี้ย
แล้วไม่ดู
คิดว่าซีนไหน
โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันมันดูตัวอย่างแรกตัวอย่างเดียวเอง
คิดว่าเป็นไงแบบเรื่องภาคนี้น่าจะแบบ
ผมว่าน่าจะเล็กมันแบบแนวแบบสายลับแบบเจสันบอร์นนะ
อืม
คิดเหมือนกันเลย
อ๋ออืม
มันจะเป็นแบบนั้น
น่าจะเป็นเหมือนกัปตันอเมริกาภาค2อ่ะ
ไอที่เราเห็นใหญ่ๆตอนแรกผมว่ามันเป็น
คล้ายๆ
flashback
อ๋อ
เฮ้ย
แบบเล่าอดีต
เฮ้ย เฮ้ย คิดเหมือนกันเลยว่ะ
เอาละ <laughs> ตอนนี้
ใช่มันมีโอกาสเป็น flashback เพราะว่ามันมีอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
คือ กัปตันมาเอ้ยไม่ใช่ Black Widow เนี่ย movie เนี่ย คือเราก็มองกันว่า เราไม่รู้หนังมันจะเป็นยังไงเนอะแต่ว่า เราอยากทำอ่ะไม่รู้สิ
อืม
คือเรารู้สึกว่า แล้วเราก็คิดว่าซีนที่เราเลือกน่าจะโอเค
อาจ และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของตัวละครนี้ที่แบบ
เอ
ใช่ใช่
ว่า
้ย
คือเอาตรงนะตอนที่เราพัฒนา Black Widow มาเนี่ย เรายังไม่เห็น Red Guardian
อืม
พอเห็น Red Guardian เมื่อไหร่ปุ๊บแฟน Stranger Things ทุกคนก็คือจะต้องแบบเอาอ่ะนึกออกว่า ตอนเห็น style guide เห็น Red Guardian นะกรี๊ดเลยกรี๊ดแต๋วแตกเลยอ่ะ
อืม
เท่เท่
แต่มันมาก่อนตัวอย่างแล้วใช่ไหมพี่
Red Guardian เหรอ
ไม่รู้คือเราไม่รู้ว่าเดวิดฮอปกินจะมาเล่นอะไร
ว่ามันคือตัวอะไรเลยนะ
ไม่เราได้ style guide
อ๋อ
ใช่ป่ะ
หลังจากอันนี้นะ
เราได้ style guide หลังจากที่ movie trailer ออกมาแล้ว
หลังจาก trailer อ่า
อ๋อ
แล้วก็แบบเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวอะไรเป็นอะไรแต่เห็นที่เริ่มมั่งตัวเหี้ยนี่ต้องขโมยซีนแน่นอนนึกออกว่าเออนึกออกว่าคือมันต้องมีอะไรหาไม่งั้นมาเวลไม่
อืม
cast มันหรอก
อืม
ถูกไหมเออก็เลยแบบ
คนน่าจะชอบไอ้ตัวนี้แหละ
นะ เออแล้ว
คนเห็นก็น่าจะรักแล้วอืม
มันก็เท่ แล้วมันก็เท่จริงๆคือ เราก็คิดว่าซีนที่เราเลือกน่าจะโอเค
อืม
เนาะซีนที่เราเลือกน่าจะโอเคก็ เดี๋ยวใกล้ๆก็เหมือนเดิมไงบีมก็ได้ดูเหมือนกันก็ได้เห็น
มาเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาถ่ายเขาว่าเอ๊ะมันมีอะไรน่าสนใจบ้างไหมนะ
ใช่ใช่
อ่ะ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ ตอนนี้นะพี่แดงมี end credit นะครับ
เฮ้ย
แต่ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มี
เรามี end credit นะครับเดี๋ยวนี้เรามี end credit ด้วยนะครับแต่ end credit นี่ดูหน้าจอไม่ได้ครับเดี๋ยวดูหน้าผมแทนแล้วกันนะครับว่าผมเห็นแล้วหน้าตาผมเป็นยังไง
เงาสะท้อนในดวงตา
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวถอดแว่นก่อนเดี๋ยวซวยครับ
ถอดแว่น
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะครับ
เป็นตัว concept art ของตัว Black Widow ครับ movie เนาะแล้วเรากำลั
ว่าจะมีอะไรบ้างนะ
งพัฒนากันอยู่กำลังทำกัน
ดูหน้าผมนะครับเพราะว่าไม่ดูไม่ได้จริง
ดู
อ๋อ
นี่มีตัวละครนี้
อ๋อ
นี่คือตัวเซตแรกที่เรา
มี
เห็นกันใน trailer เนาะ
อ๋อมีสี่ตัว
อืม
แต่ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่แหละ
อืม
มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะ
อืม
คือห้ามพูดเลยนะ
ดู
ห้ามพูด
เงานะดูเงาเงาในดวงตา
ดูในหมายไม่เห็นไม่น่าเห็นเพราะกล้องเราไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าโอ้โหน่าจะมีอะไรให้คุยกัน
ไม่เห็น อืมครับเนาะ
ได้อีกเยอะครับ
เดี๋ยวมี
เดี๋ยวมี
มันเหมือนตัวอย่างแต่ว่ามันมีมากกว่านั้นนิดนึง
อ่า
อันนี้คือเซตแรกที่เขาส่งมาให้ดูใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคแค่นี้แหละ <laughs> ผมบอกไม่ได้